ครับสวัสดี FC พี่ป้าน้าอานะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายเนาะที่ตามลาวสตาร์แล้วก็ฮานอยนะครับวันนี้วันที่ 24 ก็มีมาฝากเหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานเมื่อคืนเนาะดีใจกับคนที่ตามลาวพัฒนาด้วยนะครับลาวพัฒนาเมื่อวานก็มา 4004 บนล่างนะครับ เสียดายน่าจะเป็น 049 นะครับผมจะได้ มาที่ 3 ตัวหน่อยเนาะก็พลาด 3 ตัวไปเพราะเบิ้ลไม่ได้จับ 440 ให้นะครับ ตัวแรกเลย 049 เสียดายมาก 0440 เด้งบนล่างนะครับตาราง ก็มาตัวนี้ครับ 4004ก็ตามต่อนะครับพรุ่งนี้วันพระก็อาจจะมีตัวเด่นที่จับตาไว้อยู่ตอนนี้ <laughs> มาดูฮานอยกับลาวสตาร์ลาวสตาร์เมื่อวานนี้เด่นผมมาที่ 30 เนาะ ตัวเจาะไม่มามีแต่ 25 ตัวใกล้เคียงล่างออก 15 นะครับบน 30 230 เอาตัวนี้ออกเลย แล้วก็เอา0มาใส่อุ้ย <laughs> ส่วนฮานอยเฉพาะกิจนะครับ เจาะไม่มานะครับ ให้เด่น 45 ไม่มานะครับ กาชาติได้เด่น 78 ออก 76ป่ะเมื่อวาน76 พัฒนา 45 หลุดนะครับ ส่วน VIP ก็หลุดนะครับ เมื่อวานตัวเด่นไม่มา 8669 นะครับ พิเศษเมื่อวานนี้ออกไปที่ 7198 นะครับ ก็ไม่มา มีแต่ 61 หลุดอุ้ยเมื่อวานนี้หลุดกระจุยเลย แล้วก็ปกติ 21 กับ 17 นะครับ 21 ไม่ได้ 22 07โอ้เมื่อวานนี้ไม่ไหวฮานอยนะครับ ไม่ไหวจะเคลียร์ <laughs> ไปเข้าลาวพัฒนา วันนี้มาดูกันลาวสตาร์จะเจาะเข้าไหมนะครับ ตัวเด่นก็ยังไม่หลุดนะครับเราตัวเด่นวันนี้เขาจะเด่นไปที่ 12 นะครับ 12 ตัวเจาะนะ 13 14 16 19 24 25 26 29 ครับ หลักร้อยเมื่อวานหลุดนะครับ วันนี้จะมาไหมหลักร้อยจะอยู่ที่ 5 6 7 นะครับ 3 ตัวเจาะไปที่ 5 2 4 นะครับ ชุดเด่นนะครับ 25 24 นะ 29 14 19 แล้วก็ 26 ครับ ฮานอยนะครับฮานอยวันนี้เฉพาะกิจ จะเด่นไปที่ 01 กาชาดนะครับจะเด่นไปที่ 45 พัฒนานะครับจะเด่นที่ 01 ตัวเจาะนะครับ 08 09 18 19 48 49นะครับอันนี้ผมเจาะรวม ทั้งหมดเลยนะครับ จะเน้นที่กาชาดเน้นพัฒนานะครับ นะ08 09 18 19 48 49ครับก็เอาตัวนี้มาเจาะเลย ทีนี้มาดู VIP เลื่อนขึ้นหน่อยไม่เห็นข้างล่าง <laughs> VIP วันนี้ เขาเด่นที่ 56 นะครับ ตัวเจาะนะ 59 50 51 ครับ 69 60 61 ครับ 3 เม็ด3 ตัวแตกเจาะไปที่ 560 นะครับ 560 60 50 61 51 ก็ระวัง 56 ด้วยนะครับ พิเศษวันนี้จะเด่นไปที่ 45 นะครับ 40 41 48 49 50ไม่จางละ 51 58 59 ครับ 3 ตัว 541ชุดเด่นนะครับ 41 โอ้ยกระจุยเลย 41 51 นะครับ 41 51 59 49มาดูปกตินะครับ ปกติเมื่อวานออก 2117 วันนี้เขาจะเด่นไปที่ 34 นะครับ ตัวเจาะ 30 31 35 36 40 41 45 46 นะครับ 3 ตัว 640 นะครับ ชุดเด่น 40 46 ระวัง 43 ด้วยนะ มันเด่น 43 เยอะนะครับ ก็อาจจะมาพี่น้อง 43 ผมไม่จับทีไรมาทุกทีนะครับ 46 36 30 ตามนี้ครับ สำหรับชุดเด่นนะ ของฮานอยปกตินะครับ วันนี้ขอให้มาทุกแนวทางนะครับผมก็ไปโชคดีทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไลค์ไม่ได้นะไลค์ <laughs> กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ พรุ่งนี้ตามลาวพัฒนากันต่อนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ